โอเคครับ ตอนนี้เรามา test กบ PD รุ่นงัวบินนะฮะ งัวบินนะฮะ4เส้น เบ็ด 2O นะฮะ
ครับผม
กันสวะอย่างดีนะฮะ ใช้เอ็น100 ปอนด์นะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวผม test ให้ดูนะฮะ
ตีไปทางไหนปะ เออ
อันหน้านะฮะ อ้าวมาทำอะไรครับเนี่ย
เสียงดีเสียงดี
สับตรงสับดังนะฮะ นี่หมุนปกตินะฮะ
ครับผม
ขออีกไม้นะฮะ เดี๋ยวหมุนเร็วให้ดูนะฮะ สับเร็วนะฮะ
แหมกวนกันเสย
ถ้าชาร์จบึ้มขึ้นมานี่มีเฮนะ <laughs> ชาร์จกลางน้ำด้วยนะ <laughs> ไม่ได้
โอเคครับ
โอเค
ชาร์จริม
เดี๋ยววันนี้เปิดประมูลกบตัวนี้นะฮะ
เวลาครับเวลา
น่าจะเปิดเย็นๆนะฮะ
ครับผม
ปิดก็น่าจะมาทุ่ม2 ทุ่มนะฮะ
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวตามดูในเว็บนะฮะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะโอเค